สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ออยทุกท่านเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าเก่านะคะ หรือลูกค้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามารับชมเป็นคลิปแรกนะคะสำหรับวันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ ที่โชว์รูม V88 SK สาขาบางเลนนะคะ วันนี้นะคะออยมาบอกข่าวดีให้กับคุณลูกค้านะคะ ว่าตอนนี้นะคะ V88 ของเรานะคะ ปรับลดราคาลงทุกคันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่หารถมือสองอยู่พลาดไม่ได้แล้วนะคะสำหรับวันนี้ออยเองก็เลยมารีวิวรถให้ได้ชมกันนะคะ เป็น TOYOTA VIGO CHAMP นะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นปี 2013 เครื่อง 2005 ดีเซลตัว E นะคะ คุณลูกค้าคะเดี๋ยวออยจะพาคุณลูกค้าไปชมรอบคันเลยนะคะ คันนี้สภาพเดิมๆค่ะ คุณลูกค้า ตัวนี้นะคะเป็นล้อแม็กเดิมๆเลย เดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่กระจังหน้าก่อนละกัน ตัวนี้นะคะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ปรับลดราคาอยู่ที่ 379,000 บาทนะคะ คุณลูกค้า สำหรับลูกค้าที่เครดิตดีนะคะ สามารถฟรีดาวน์ได้เลยค่ะ หรือคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ไม่มีประวัติเครดิตนะคะ ก็ดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 19,000 บาทนะคะ ตัวนี้นะคะผ่อนเดือนละ 7,000 กว่าบาทนะคะ สามารถผ่อนได้สูงสุดถึง 7 ปี 84 งวดกันเลยนะคะ คุณลูกค้าที่มีญาติพี่น้องคนรู้จักนะคะ หารถมือสองอยู่ก็สามารถแวะมาชมที่ V88 ของเราได้นะคะ เราเปิดให้บริการทุกวันเลยนะคะ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.นะคะ ถึง 17:30 น.นะคะ ตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นช่วงวันแม่ด้วยนะคะ ซื้อรถ วันแม่นะคะ เราแจกทองด้วยนะคะ นอกจากแจกทองแล้วนะคะ ก็มีบัตรน้ำมันมูลค่า 1,000 บาทนะคะ ฟรีประกันภัย ฟรีค่าจัดทำไฟแนนซ์ให้นะคะ แล้วก็รับประกันเรื่องของเครื่องเกียร์เฟืองท้ายให้ด้วยนะคะ 3 เดือน เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันบ้างนะคะ ตัวนี้บอกเลยนะคะ ภายนอกว่าสวยแล้วเรามาดูด้านในกันนะคะ โอ้โห ตัวนี้นะคะ ด้านในใหม่กริบเลย ใช้งานไม่เยอะนะคะสำหรับคันนี้ด้านในนะคะ ตัวนี้เป็นตัว E ด้านในเป็นสีเบจนะคะ เปิดแคปได้นะคะ ตัวนี้เป็นระบบไฟฟ้าแบบนี้เลย ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดสามารถออกได้นะคะ เรารับทุกอาชีพทุกจังหวัดเลย ตัวนี้นะคะเป็นตัว E นะคะ จะมีมัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะมี Airbag 2 ลูกนะคะ มี Airbag ที่พวงมาลัย 1 ลูกนะคะ แล้วก็ฝั่งคนนั่งอีก 1 ลูกแบบนี้นะคะ สภาพใหม่มากคันนี้ พูดเลยนะคะคุณลูกค้าอยากเห็นชมรถตัวจริงแวะมาชมได้เลยนะคะที่ V88 SK สาขาบางเลนนะคะออยประจำอยู่ที่สาขาบางเลนนะคะ โดยคุณลูกค้าใกล้กับสาขา 1นะคะก็สามารถแวะไปชมได้ที่สาขาบางพลีจังหวัดสมุทรปราการแล้วก็จะมีสาขา3นะคะที่เปิดใหม่นะคะอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะอยู่ที่ลาดบัวหลวงนั่นเอง นี่นะคะภายในนะคะไม่มีขาดไม่มีชำรุดใดๆนะคะสภาพใหม่มากคุณลูกค้า ตัวนี้นะคะเป็นเบาะผ้าแบบนี้เลยสีเบจนะคะ สวยมากคันนี้ มาค่ะเรามาชมเครื่องกันบ้างนะคะตัวนี้เครื่องสภาพเดิมๆเลยค่ะคุณลูกค้าตัวนี้นะคะเป็นเครื่อง 2,500 ดีเซลนะคะรับประกันเรื่องของเครื่องเกียร์เฟืองท้ายให้3เดือนเลยออกรถให้แบตเตอรี่ลูกใหม่นะคะคุณลูกค้าท่านใดนะคะผ่านไปผ่านมาเส้นบางเลนกำแพงแสนหรือจังหวัดนครปฐมนะคะคุณลูกค้าสามารถแวะมา test เสียงเครื่องฟังเสียงเครื่องได้เลยนะคะที่ V88 สาขาบางเลนนะคะเปิดให้บริการทุกวันนะคะมาไม่ถูกก็สามารถติดต่อสอบถามเส้นทางออยเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทร 061-6835229 นะคะ สำหรับลูกค้าที่เข้ามารับชมทุกท่านเลยนะคะอยากจะสอบถามเรื่องของเอกสารในการจัดทำไฟแนนซ์นะคะหรือว่าจะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับตัวรถเพิ่มเติมนะคะคุณลูกค้าโทรเข้ามาสอบถามออยโดยตรงได้เลยนะคะอยากให้โทรเข้ามาพูดคุยสอบถามกันมากกว่านะคะเดี๋ยวออยจะได้อธิบายให้ฟังว่าลูกค้าทำอาชีพนี้นะคะจะต้องใช้เอกสารแบบไหนบ้างนะคะเรารับทุกอาชีพเลยนะคะพ่อค้าแม่ค้าขายของตามตลาดนัดไม่มีสลิปเงินเดือนนะคะไม่มีหนังสือรับรองเงินเดือนรับเป็นเงินสดนะคะชาวเกษตรกรทั้งหลายนะคะออกได้ทุกอาชีพเลยลูกค้าท่านใดนะคะที่เครดิตดีนะคะก็ฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะสำหรับคันนี้ย้ำราคากันอีกทีนะคะปี 2013 เครื่อง 2,500 ตัว E นะคะราคาอยู่ที่ 379,000 บาทนะคะลูกค้าท่านใดไม่มีประวัติเครดิตใดๆนะคะดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 19,000 บาทนะคะคุณลูกค้า สำหรับวันนี้นะคะออยก็พาเดินชมคร่าวๆไว้เพียงเท่านี้นะคะลูกค้าท่านใดผ่านไปผ่านมาโซนจังหวัดนครปฐมนะคะก็สามารถแวะมาชมได้เปิดทุกวันเลยนะคะแวะเข้ามาชมรถได้ถ้าไม่ซื้อไม่เป็นไรแวะเข้ามาชมกันก่อนได้หารถให้ญาติพี่น้องนะคะอยู่ต่างจังหวัดนะคะก็สามารถมาออกกันได้เลยนะคะมีค่าแนะนำให้ด้วยนะคะคันละ 5,000 บาทเลยมีให้เลือกชมหลายคันเลยนะคะตอนนี้ปรับลดราคากันทุกคันเลยนะคะช้าหมดอดนะคะคุณลูกค้า สำหรับวันนี้นะคะก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ